สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยก็ได้เดินทางมายังบ้านของแม่จงค่ะ เพื่อติดตามแนวทางตัวเลขความฝันของแม่จงเนาะค่ะโค้งสุดท้ายมาฝากท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ มาหอนเฮือนหอดซ่านแม่จงย่ามค่ำค่ะท่านผู้ชม เพราะว่ามาแต่เว้นบ่พ้อแม่เนาะค่ะ แม่เพิ่นไปหาเกี่ยวหญ้ามาให้กับตั๊กแตนเพิ่นว่าค่ะ แม่เพิ่นเลี้ยงตั๊กแตนไว้เนาะค่ะนี่ตั๊กแตนอยู่หน้าบ้านเพิ่นค่ะ ตั๊กแตนเพิ่นเลี้ยงไว้ก็ใหญ่เติบเลยค่ะท่านผู้ชม ค่ะ คุณแม่จงเพิ่นก็ว่างวดนี้เพิ่นฝันสองเทื่อค่ะท่านผู้ชมเทื่อแรก เพิ่นก็ฝันเห็นกบเนาะค่ะฝันว่าได้จับกบค่ะ ค่ะ และรอบสองนี่คุณแม่เพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันแล้วค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันว่าเป็ดไปไข่ใส่ในโอ่งเพิ่นเนาะค่ะไข่ใส่ในโอ่งไข่จักหน่วยจักฟองก็จังไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของคุณแม่จงพร้อมๆกันกับสาวหนิงเนาะค่ะ ค่ะ แต่ก่อนที่สิไปฟังความฝันของคุณแม่จงสาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็มาพ้อแม่จงเลยเนาะค่ะ แม่จงเพิ่นกับพร้อมที่สิเว้าความฝันสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังแล้ว เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาก็ไปรับชมรับฟังความฝันของแม่จง พร้อมๆกันกับสาวหนิงเลยค่ะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะแม่จงค่ะ
สวัสดีครับแม่จงครับ สวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ท่องพุ่น channel ครับ
ค่ะก็มาตามแม่จงโค้งสุดท้ายเนาะค่ะได้ยินว่าแม่จงฝันอีกแล้วเว้าสู่ฟังหน่อยค่ะฝันจังใดนอ
ครับผม
ก็ฝันว่า อั่น อยู่ไร่เนาะ อยู่ไร่ บัดเมือเกือหมาคือจั่งซี้ล่ะ มันโลด
อืมครับ
ค่ะ
มาก็ฝัน ฝันว่าเห็นเป็ดมันออก อั่น ไข่ ไปส่องเบิ่งมันไข่ใส่ในโอ่ง
ค่ะ
อืม
มันไข่ใส่ในโอ่งไป ฮ้วย มันยังขอแขกขอแขกก็ไปส่องเบิ่ง เอ้า เป็ดมันมาไข่ตั่วนี่ว่า
อืม เป็ดมาไข่ใส่ในโอ่ง
อืม
เออ เป็ดมันมาไข่ใส่ในโอ่ง
ครับ
เลยก็ไปปีนโตมันขึ้นเลยเห็นห้าหน่วย
อืม
เห็นไข่หาหน่วย
ไข่
เห็นไข่ห้าหน่วย
ค่ะ
ไข่หาหน่วย
อืม จั่งว่า ฮ้วย จั่งใดจั่งมาไข่อยู่นี่ เป็ด เป็ด เป็ดกานั่นนะเป็ดกา
ครับ
ค่ะ
ตัวใหญ่ใหญ่นั่นก็ไปอุ้มขึ้นเบิ่ง
ครับ
เห็นนับเบิ่งไข่เพิ่นห้าหน่วย
ค่ะ เป็ดจักโตคะแม่จง
เป็ดนั่นมันก็จักแม่นมันจักตัวก็บ่ได้นับเบิ่งมันก็หลายตัวอยู่ แต่ว่าเห็นแต่ตัวมันไข่
อ๋อ
อืม เห็นตัวเดียว มาไข่ใส่ในโอ่ง
เห็นตัวเดียว มันไข่ไปอุ้มมันขึ้น
อืม ครับ
ค่ะ
เลย ฮ้วย มันมีไข่ห้าหน่วยว่าซั้น
ค่ะ
อั่น ก็บ่มีหยังหลายดอกก็ไปปี พลิกเพิ่นเบิ่งเนาะ เห็นเพิ่นคอกแคกคอกแคกอยู่ในโอ่งเนาะ
ค่ะ
อันก็สิเอาไข่มันบ่หรือจั่งใดเป็ดเนาะ
อืม
อืม
ตัวเลขนี่บ่ครับ
เออ
อืม
แต่ว่าสิแปลจั่งใดว่ามันเป็ด
เป็ดก็สิแปดตัวเนาะ
ก็สิเป็นแปดไข่ก็สิเป็นศูนย์
มันไข่ห้าหน่วยไปไปพลิกเบิ่งมีตัวนี้ใหญ่ๆงามๆ
ไข่ ค่ะ ไข่นี่ก็สิเป็น
ศูนย์
ถ้าให้คุณแม่ตีเนาะค่ะ ให้คุณแม่ตีเองเพราะความฝันเพิ่นถ้าให้คุณแม่ตี คุณแม่สิตีเป็นตัวใดน้อ
เป็ดมันก็สิแปดแล้ว เอฟ ซี เพิ่นสิแปลนำคือบ่คันเพิ่นมักก็ให้เพิ่นจัดคันเพิ่นขัดเพิ่นก็ให้เพิ่นผ่านเนาะ
อืม อืม ครับ
ค่ะ
ก็แล้วแต่วิจารณญาณของท่านผู้ชมเนาะครับเนาะ
เออ อัน เออแนวมันฝันจั่ง
ค่ะ
ครับ
ซี้ฝัน
ครับ
ค่ะ
เห็นเป็ดไข่
ครับ
ค่ะ
ไข่ก็เลยไปอุ้มขึ้นโอ้ยไปนับเบิ่งมันเห็นห้าหน่วยเป็ดมันก็แปด
ครับ
ค่ะ
มันก็ศูนย์แปดศูนย์ห้าบ่เอาแปดศูนย์ห้าเนาะ
ครับ
แปดศูนย์ห้า
แปดศูนย์ห้า
เออ
ค่ะ
เป็ดกับแปด
อืม
ไข่กับศูนย์
ค่ะ
ไข่หาหน่วย
ไข่ห้าหน่วย
ครับแปดศูนย์ห้าแปดห้าศูนย์
ค่ะ ก็เป็นความฝันของคุณแม่เนาะค่ะ
ครับ
แม่นมันก็ฝันจั่งซี้
ค่ะคุณแม่ ตีเป็นจั่งใดก็เอาตัวนั้นค่ะเพราะว่าความฝันของคุณแม่เทื่อไปคัดบ่ได้ค่ะ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นโชคเป็นดวงของเพิ่นเนาะค่ะ
ครับ อืมครับ
ค่ะ คุณแม่ตีให้แปดศูนย์ห้า
แปดศูนย์ห้า ครับ
ค่ะ
ตัวเดียวเน้นๆ
ละสองโตล่ะคะคุณแม่มีบ่
สองตัวนี่ก็สิศูนย์ห้าไปซะแล้ว
ครับ
สองโตศูนย์ห้าเนาะค่ะ
ศูนย์ห้าห้าศูนย์
เออศูนย์ห้าไปกับมือไปบายเบิ่งก็สิเอาห้าห้านำบ่
อืมครับ
เอาหาหาคุณแม่มักหาหานำบ่คะ
เออ
เอามือไปจับ
ค่ะ
เออก็เอามือไป
เอามือไปจับขึ้นมาเนาะครับ
บายเด่นอยู่เนาะมันมือ
อืมครับ
ค่ะ
สองมือก็ไปโอ้ยไข่มันคือมีตัวนี้ใหญ่แท้หามันเป็นห้าห้าเนาะ
อืม
ค่ะ
แต่ตีเป็นหลายตัวก็สิเป็นหลายตัวไปเลยนะครับ
เออเอาซ้ำห้าห้านี่ล่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ
แต่ตีซะแต่ตีว่าตีกับเป็ดกับแปดมือสองข้างกับห้าห้ากับแปดห้าห้าก็ได้ก็ตีตีไปหลายตัวก็สิหลายตัวไปเลยเนาะครับท่านผู้ชม
แม่นเอา
ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปถ้าท่านใดคิดว่ามีความคิดเห็นจังไดก็คอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้ครับผม
แม่น
ค่ะ แล้วเลขวิ่งของคุณแม่ล่ะคะ ยังอยู่ตัวเก่าบ่
ตัวเก่าห้ากับหกคือเก่านี่
อืมห้า
ห้า
ล่ะ
กับหก
กับหกเนาะค่ะ
อืม
เลขวิ่งของคุณแม่ เน้นเน้นบนหรือล่างคะเลขวิ่งนี่
เด่น อันแต่เก่าก็มาแต่บนแหล้วแต่ว่า
อืม บน
ลางเทื่อโดนๆก็มาล่างก็หาเอฟ
อืม
ซี เพิ่นว่ามันเพิ่นมักเออมันหามันลงล่างให้เพิ่นเอาลง
ครับ
ค่ะ
แต่ตามอันนี้ก็ว่าเพิ่นมาแต่บนนั่นล่ะผู้เทื่อ
ครับ
ค่ะ
นั่นโดนจั่งมาเทื่อหนึ่งล่าง
แต่ว่ากับ แต่แต่ว่ากับเพื่อหลังไว้นำแน่เนาะครับเนาะการพลาด
ค่ะ
ก็เพิ่นเผื่อไว้แต่ว่าหากแต่ว่ามั่นใจหาเป็นบนหลายก็หาอยากลงล่างเนาะให้เพิ่นพิจารณาเบิ่ง
ครับ
ค่ะ
อันห้านี่ล่ะห้าหกนี่ล่ะ
ค่ะ
ครับ หากับหก
ห้ากับหก
ห้ากับหกเนาะค่ะ เลขวิ่งของแม่จงค่ะ
แม่น
ในงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ
มาแน่นอนตัวหนึ่งนี่ล่ะสองตัวนี่มา
ครับ
ค่ะ
ให้เห็นแท้
ค่ะ ค่ะ
ห้ากับหกเด้อ
แม่ ค่ะห้ากับหกบ่ลืมเนาะค่ะ เดี๋ยว
บ่บ่บ่อยู่ตัวเก่า
ทางช่องนี่สิเขียนแล้วก็ ให้ท่านผู้ชมแคปไว้เนาะค่ะไว้เบิ่งค่ะ
แม่นอยู่ อั่น แต่ว่ามันเป็นฝ่ายวิ่ง โอ้ อั่น ฝ่ายคำนวณนี่มันได้ห้ากับหก ขอ คันถ้าสิจับให้ก็ห้าหกสี่เท่านี้ล่ะ เลขคำนวณ
ห้าหกสี่
เออ
ถ้าจับใส่กันสามตัว
จับให้ห้าหกสี่
ห้าหกสี่เนาะค่ะเลขคำนวณของแม่จง
หกสี่
ถ้าเพิ่นจับให้เพิ่นว่าเพิ่นสิจับห้าหกสี่สามตัวค่ะ
แม่น
ครับ
คุ้มเดียวค่ะ ถ้าเพิ่นจับให้ค่ะ
แม่น
ค่ะ แต่เกิดว่าถ้าวิ่งก็วิ่งหาวิ่งหกค่ะ
แม่นคันถ้าจับให้มันสิหลายโพด
คุณแม่เพิ่นว่า
เพิ่นสิว่า โอ้ย มันเกินเนาะ ให้เพิ่นจับเอา
ค่ะ
ให้เพิ่นรูดเอา วิ รูดห้ารูดหกนี่ล่ะ
ค่ะ
อืม
ก็ให้เพิ่นเบิ่งเอาพิจารณาเอาเนาะค่ะ
อืมคันสิจับให้เพิ่นสิว่ามันหลายโพด ย้านบ่ถูกใจเพิ่น
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าห้าหกนี่มาแท้
ค่ะ
จังได้กับแน่นอนบ่ตัวหนึ่งกับตัวหนึ่ง
ล้านเปอร์เซ็นต์เลยเนาะ
แน่นอนแน่นอนล้าน
ครับ
ล้านเปอร์เซ็นต์
ค่ะล้านเปอร์เซ็นต์คุณแม่มั่นใจเพราะว่าเลขวิ่งของคุณแม่นี่เข้ามาแล้ว
แม่น
ครับ
สองงวดเนาะค่ะ
บ่พลาดครับ
แม่น
ค่ะเพราะว่าสาวนิ้งได้มาติดตามคุณแม่เพิ่งติดตามแค่สองงวดค่ะ
ผมบ่พลาด
ค่ะและเลขของคุณแม่ก็เข้าเต็มๆค่ะเลขวิ่งสองงวดเนาะค่ะ ค่ะ งวดนี้เป็นงวดที่สามค่ะ
แม่นให้เบิ่งไปเรื่อยเรื่อย
ก็ขอให้ ค่ะ ขอให้เข้าขอให้ปังอีกค่ะ คุณแม่ ค่ะบ่าวทองพูนมีหยังเพิ่มเติมบ่นอ
บ่มีครับ
ค่ะ ช่องสาวหนิงพารวย
ช่องพูน Channel ครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณ คุณแม่จงได้หลายๆเด้อค่ะ ที่คุณแม่บ่แพงตัวเลขเนาะค่ะ
ครับ
คุณแม่ฝันเพิ่นก็เว้าสู่ฟังเนาะค่ะก็เป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ได้รับชมรับฟังก็ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับแม่จง ในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ สุขูสุคนค่ะ ค่ะขอบคุณแม่จงหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของแม่จงค่ะ แม่จงเพิ่นก็ได้ฝันอยู่สองเทื่อค่ะ ในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เทื่อแรกค่ะ คลิปแรกแม่จงเพิ่นฝันเห็นกบใหญ่ให้เลขเนาะค่ะ เลขที่แม่จงได้มาก็คือ สี่แปดหก สี่แปดหก ค่ะ เป็นเลขที่ตีจากฝัน ค่ะ ส่วนเลขสองโตวค่ะ แปดหก แปดหก เป็นบ้านเลขที่เนาะค่ะ บ้านเลขที่ที่กบออกเนาะค่ะ กบออกที่เพิ่นจับกบค่ะ ค่ะ ส่วนเก้าห้าเก้าห้าเป็นเลขตีจากฝันคือกันค่ะ กบกับเก้าเพิ่นว่ามือกับห้าเพิ่นก็เลยตีเป็นเก้าห้าค่ะ ค่ะ เลขวิ่งแม่จงไหมาเนาะค่ะ ในคลิปแรกแม่จงไหมาห้ากับหกค่ะห้ากับหกวิ่งเลยเพิ่นว่าค่ะ มาล้านเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่าเน้นบนเนาะค่ะ ล่างนี่ก็ลงได้แต่บ่ค่อยเน้นค่ะ ส่วนมากเพิ่นสิเน้นบนเพิ่นว่าค่ะ ค่ะ คลิปที่สองเนาะค่ะ คลิปที่สองเป็ดออกไข่ในโอ่งเนาะค่ะ เป็ดออกไข่ในโอ่งเลขที่เพิ่นตีจากฝันไห้เนาะค่ะ ก็คือแปดศูนย์ห้า แปดศูนย์ห้าเพิ่นว่า เป็ดก็เป็นแปดเนาะค่ะ ไข่นี่วงกลมก็เป็นศูนย์เพิ่นว่า มือก็เป็นห้าเพิ่นว่า เพราะว่าเพิ่นไปโจมโตเป็ด ออกเนาะค่ะ โจมไข่โจมตัวเป็ดเพิ่นก็เลยตีเป็นแปดศูนย์ห้าค่ะเลขสามโตวค่ะ ค่ะ แล้วเพิ่นก็ว่ามือนี่สองข้างเนาะค่ะ เพิ่นโจมเป็ดเพิ่นก็ตีเป็นห้าห้าค่ะ เพิ่นว่ากันไว้เพิ่นว่าค่ะห้าห้าเพิ่นว่าค่ะเลขสองโตวค่ะ ค่ะ แล้วก็ ศูนย์ห้านำค่ะศูนย์ห้าเพิ่นก็ให้มาค่ะสองโตวเนาะค่ะศูนย์ห้าเป็นเลขตีจากฝันค่ะ เพิ่นว่าไข่ก็เป็นศูนย์เพิ่นว่ามือก็เป็นห้าเนาะค่ะ เพิ่นก็ตีใส่ว่าศูนย์ห้าค่ะ ค่ะ ส่วนเลขสามตัวอีกคุ้มหนึ่งค่ะ เลขสามตัวเลขเพิ่นจับให้เนาะค่ะ จับเลขวิ่งให้เพิ่นจับให้ห้าหกสี่ห้าหกสี่สามตัวเป็นเลขจับของ คุณแม่จงเนาะค่ะ เลขคำนวณจับใส่กันเพิ่นว่าค่ะห้าหกสี่ห้าหกสี่ค่ะ เลขวิ่งก็ยังคงตัวเดิมค่ะห้ากับหกห้ากับหกเป็นเลขวิ่งเนาะค่ะ ในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของแม่จง ที่เพิ่นให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังก็ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับแม่จงเบิดสุขูสุคนเนาะค่ะ ค่ะอย่าลืมตัดเด้อค่ะท่านผู้ชมอย่าลืมตัด อย่าลืมกลับ อย่าลืมหมุนค่ะ แล้วก็อย่าลืมข้อสำคัญเนาะค่ะเก้ากับหกเป็นตัวเดียวกันค่ะ อาจจะกลับหัวได้ค่ะ อาจจะหมุนจากเก้ามาเป็นหกอาจจะหมุนจากหกไปเป็นเก้าก็ได้ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมตัวเลขก็สิหลายตัวแน่เนาะค่ะมักตัวใดเอาตัวนั้น ตัวใดเข้ากับความฝันเจ้าของตัวใดที่เจ้าของมัดมักเนาะค่ะให้เอาตัวนั้นค่ะเน้นตัวนั้นค่ะ เพราะว่าถ้าหลายตัวหลาย ก็บ่ไหวค่ะ ค่ะ เอาตัวที่เจ้าของชอบเนาะค่ะก็ขอให้มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่เบิดสุขูสุคนค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวหนิงก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อ ค่ะสุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้เฮ็ดคลิปดีๆ มาให้กับท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ